วันนี้น้องเฟิร์สไปทำปาล์มกับพ่อค่ะ พี่เฟิร์นก็รับบทเจ็บขาแล้วหนึ่ง วันนี้ก็ออกไปทำธุระกับแม่ค่ะ วันนี้ก็แดดร้อนมากเลยค่ะ หลังจากทำธุระเสร็จแล้วก็ออกไปซื้อน้ำชงกินกันค่ะ ก็ซิ่งเลยสิคะ รออะไร ถึงแล้วค่ะ ร้านนี้ฟางกับแม่มาซื้อกันบ่อยมากเลยค่ะ ฟางก็ได้เฉาก๊วยนมสดมาแก้วหนึ่งค่ะ หลังจากกลับมาถึงบ้าน ฟางกับแม่ก็รีบออกไปหาหญ้าให้น้องแพะเลยค่ะ วันนี้ก็ได้เป็นทางปาล์มข้างบ้านปู่ค่ะ อยากจะบอกว่ามดแดงเยอะมาก วันนี้ก็พี่เฟิร์นถ่ายให้อีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้คลิปก็จะออกแนว vlog 1วัน ก็เก็บกันต่อเลยค่ะ วันนี้ก็จะได้ไม่เยอะค่ะ ได้นิดๆหน่อยๆ พอสำหรับหนึ่งมื้อค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็มาแวะเก็บมะนาวข้างบ้านย่ากันต่อเลยค่ะ มะนาวต้นนี้ลูกดกมาก แม่ก็เอาไม้มาขอยเลยค่ะ วันนี้เนี่ยก็ต้องเก็บไปหลายๆ ลูกหน่อย เพราะว่าจะเอาไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหอยนางรมค่ะ ส่วนฟางกับพี่เฟิร์นเนี่ยก็มาเก็บลูกที่มันต่ำๆ ลูกที่พอเก็บถึง ก็มีเด็กอยากเก็บด้วยค่ะ ตอนแรกก็ไม่กล้าดึงค่ะ ดูสีหน้าสิคะ กว่าจะได้ อันนี้ฟางก็ตามเก็บลูกที่ตกลงพื้นค่ะ วันนี้ก็ได้มาหลายลูกเลย ฟางก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ เยอะมาก กินกันจุกๆไปเลย นี่ค่ะแม่ครัวของเรา น้องก็แอบมาดูด้วยนะคะ ก่อไฟเตรียมย่างเลยค่ะ ตอนแรกย่างตะแกรงเดียวไม่สะใจ ก็สองตะแกรงไปเลยสิคะ มากินกันเลยค่ะ อยากจะบอกว่าฟินแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ กินเสร็จแล้วก็มาทำงานกันต่อเลย ฟางก็มาหามื้อเย็นให้น้องแพะนะคะ ก็มาเอาทางปาล์มกันอีกแล้ว ตอนนี้น้องแพะกินกันจนสีหน้าท่าทางเริ่มออกจะเบื่อแล้วนะคะ แต่มันไม่มีอะไรให้อ่ะ ก็ต้องกินกันไปก่อนนะ ก็มีเด็กเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ค่ะ เด็กที่เดินต้วมเตี้ยมอยู่นั้น คือน้องเฟิร์สค่ะ วันนี้น้องเฟิร์สมาช่วยถ่ายด้วย อยากจะบอกว่าได้ทางปาล์มกลับบ้านเยอะมาก เป็นยังไงล่ะคะ กองเท่าภูเขาเลย ฟางสามารถเข้าไปแอบได้มิดเลย ไปคอกแพะกันค่ะ ก็ได้ตอแตไปด้วยหนึ่งกำ มาถึงคอกแพะแล้วก็จัดการให้ทางปาล์มน้องแพะกันเลยค่ะ ฟางมีอะไรให้ทุกคนฟังด้วย
น้องเฟิร์สคิดว่าน้องเฟิร์สอยู่รอไหม
สองนิ้วไปเลยจ้า
รอ